การที่เราจะมีเป้าหมายเนี่ยมันสำคัญกับเราคือมันเป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้ว่าเราควรทำอะไรไม่ควรทำอะไรเอาเนื้องานที่แท้จริง เป็นหลักสำคัญ เราจะเรียบเรียงได้เลยว่าอันไหนมันสำคัญอันไหนที่ควรทำอันไหนที่ไม่ควรทำอย่างเช่นสมมติตั้งเป้าหมายปีนี้ฉันจะเอากำไร10ล้านสมมตินะคะฉันจะเอากำไร10ล้าน สิ่งที่เราไม่ควรทำคือหนึ่ง ไม่ใส่ใจกับคำพูดของคนอื่นเนี่ยควรตัดทิ้ง สิ่งนี้ไม่ควรทำเราจะรู้เลยโอ้มันไม่ได้อยู่ในเป้าหมายของเรามันไม่ได้อยู่ในเป้าหมาย10ล้านของเราฉันควรตัดมันทิ้งการที่เราไป ส่อง Facebook คนอื่น มันสอดคล้องมันสำคัญกับเป้าหมาย10ล้านของเราไหมเอาจริงๆเราจะรู้เลยว่าเฮ้ยมันไม่สำคัญซึ่งการไปฟังในที่นี้เราควรรู้ด้วยนะว่ามันสำคัญกับเป้าหมายของเราหรือเปล่าอย่างเช่นการไปเรียนรู้กับอาจารย์บัณฑิต เฮ้ยมันได้ความรู้อะมันได้ความรู้เพิ่มเติมในการ เข้าสู่เป้าหมาย10ล้านของเรา แต่เมื่อไหร่ก็ตามเราไปฟังคนที่แบบนินทาว่าเรานู่นนี่นั่นดราม่าอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้อยู่ในเป้าหมาย10ล้านของเราอะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปดีๆแบบนี้กดไลค์กดแชร์กดแบ่งปันเป็นกำลังใจให้กับครูนับตังค์ด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ